ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกนะฮะวันนี้เราจะมาดูอนาคตของคุณพิธากันหลายคนนะได้เห็นข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยิ้มดีใจนะพี่สำราญเห็นไหมกกต.พวกเราไปยื่นหนังสือวันก่อนนะได้ผลแล้วสั่งไม่รับคำร้องนะฮะก็เลยกลายเป็นที่มาว่าสรุปนี่มันดีใช่ไหมหรือมันไม่ดีหรือมันหนักกว่าเดิมหรือมันจะแย่กว่าเดิมเอานะพี่สำราญ
ครับ อ๋อ อันเนี้ยต้องไปลุ้นกันนะ
ครับ
ลุ้นระทึกม.151 นี่151นี่ ของกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับ
ครับ
ไม่ใช่รัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าเขียนกว้างๆเอาไว้น้องเขาเขียนกว้างๆด่านโหดเชือดพิธาตัดสิทธิ์ติดคุก
ครับ ครับ ตัดสิทธิ์ติดคุกด้วย151
151เนี่ยนะแต่จะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่านะครับ เราต้องมาวิเคราะห์กัน แล้วจะหลุดจากสสไหมเดี๋ยวจะให้คำตอบ
ครับ
แล้วก็การเมืองใหญ่อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ในช่วงที่3ของรายการนะ
ครับ
อย่ามองข้าม188เสียงของ ฝั่งอนุรักษ์นิยมนะ
นี่กลับมามี เขาเรียกบทบาทในเกมการเมืองสมการการเมืองอีกแล้ว
ก็ตอนนี้นั่งบนภูดูเขาจัดตั้งรัฐบาล
อ๋อแล้ว <laughs> เรียกว่าดูเข้ากัดกันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ คือกลัวตอนนี้ส้มอาจจะหล่นใส่หัวอย่างเดียว นะเกมจะพลิกไหม
ไปดูกันนะฮะนี่คือภาพใหญ่ของ ช่วงเนี่ยช่วง4ช่วง5เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องนี้แต่ไปดูกันในช่วง4นิดนึงนะฮะกกต.ก็ยก
ช่วง ใช่
3คำร้องเลือกใช้รัฐธรรมนูญมาตรา82
อันนี้เหตุเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคุณหนุ่มนะ
ครับ
ตอนเย็นๆบ่ายๆโอ้โห คือเฝ้ามาทุกวันเมื่อไหร่กกต.รับเรื่องหรือยัง
ครับ
แล้วกกต.ก็แหมแถลงวับวับแวมแวม กระทั่งวันศุกร์นั่นแหละ
ครับ
ทุกคนก็เลยพอจะถึงบางอ้ออ๋อเป็นอย่างนี้เองอย่างนี้เองก็คือยก3คำร้องของ
นักร้องเนี่ยคุณเรืองไกรคุณศรีสุวรรณคุณสนธิยาสวัสดี
คุณ นักร้องทั้ง 3คน ร้องยกไปเลยเพราะว่าไม่เข้าเกณฑ์เรื่องระยะเวลาในการไปร้อง
ครับ ครับ
เขาก็เลยปัดตกตีตกออกไป แต่กกต.จะอาศัยมาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญ
ครับ
นี่นะฮะ รับเรื่องเอาไว้ อาศัยคำที่ว่าความปรากฏ ความปรากฏ
ในมาตรา 82
เนี่ยความปรากฏหมายถึงว่ากกต.ได้รับรู้ จะจากคำร้องของ3คนอะไรก็แล้วแต่หรือจากข้อมูลทั่วไปเป็นความปรากฏกกต.ก็เลยจะ
อ๋อ
เล่นเองเลย
อ๋อ
นี่นะ
เพราะความปรากฏนั้นคิดว่ามันน่าจะเข้าหลักเกณฑ์นี้น่าจะเป็นไปตามมาตรา151รู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติ
แต่ขีดเส้นใต้มาตรา 82 กกต.
ครับ
ใช้อำนาจตรงนี้นะ แล้วกกต.ก็เคยใช้มาแล้ว
มีให้ดูไหมทีมงานเอาเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนี่
ดูกฎหมายมาตรา 82 นี่นะ
ฮะ
วรรคแรกเนี่ยสสวุฒิสวเนี่ยเข้าชื่อกันได้คนหนุ่ม
ครับ
ไม่น้อยกว่า1 ใน
ครับ
10นะไปร้องเรียน
ครับ
โน่นนี่นั่น
ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเราเคยฟังบ่อยใช่ไหม
ครับ ใช่
คุณเสรีพิสุทธิ์ใครต่อใครเคยยื่นมาแล้ว
ใช่ใช่ ครับ
เชือดคุณศิระใครต่อใคร
อ่า
ยื่นมาตรานี้แหละ
ครับ
นะ เมื่อได้รับเรื่องไว้พิจารณาหากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่า ผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ ถูกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ สมาชิกผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย
อืม
และเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้ว
ครับ
ให้ศาลรัฐธรรมนูญแจ้งคำวินิจฉัยนั้นไปยังประธานแห่งสภาที่ได้รับคำร้องตามวรรคหนึ่ง ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงให้ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ไม่กระทบต่อกิจการที่ผู้นั้นได้กระทำไปก่อนพ้นจากตำแหน่ง
อืม
มีให้นับสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามวรรคสองเป็นจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภา
ครับ
อันนี้คือเป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภานะ
ครับคือเรา
ที่จะเข้าชื่อกัน
ครับเราก็จะได้เห็นนะในห้วงเวลาไทม์ไลน์อย่างเช่นของคุณธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่ตอนไหนพอศาลสั่งปุ๊บก็จะพ้นไปตั้งแต่วันที่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็อยู่ในมาตรานี้แหละ 82 นี่แหละ
อันนี้เป็นเรื่องสสเข้าชื่อกันนะ1 ใน 10นะแต่วรรคสุดท้ายเนี่ยวรรค4เนี่ย
ใช่ อ่า
82วรรค4ท่านผู้ชม ในกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเห็นว่า
อืม
สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภาคนใดคนหนึ่งมีเหตุสิ้นสุดลงตามวรรคหนึ่ง เมื่อกี้นะ
ครับ
โน่นนี่นั่นนะ
ครับ
ให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยตามวรรคหนึ่งได้ด้วย
อืม อ๋อ
คือนอกจากสสสวเข้าชื่อกันแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ท่านกกต.
อ
ก็มีสิทธิ์ยื่นเหมือนกัน
ืม อ๋อ
กกต. ก็เลยบอกว่าจะใช้มาตรา 82 อาศัยความปรากฏนี่แหละ
อ่า
ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ปรากฏจาก3ผู้ร้องแล้วปรากฏจากโลกจากข่าวสารต่างๆรวบรวมเองแล้ว
เนี่ยจากกรรมการตั้งขึ้นมาอะไรแต่นะเขาก็จะยื่นเอง
แปลว่า3คำร้องมายื่นถึงเขาก็ไม่มีผลอะไรเพราะเขาสามารถยื่นเองได้
ใช่ใช่
อ้าวเอาละสิครับ
อ๋ออ้าวทีนี้ยังไงต่อ
เอาถัดไปทีมงาน
แป๊บเดียวจะหมดเวลาแล้วคุณหนุ่มเร็วๆนี่นะ
<laughs> มาตรา 42 วงเล็บ 3 ตามพรปเลือกตั้งกับพรปเนี่ยมาตรา 151เอาอันนู้น 42 วงเล็บ 3 คือ
ทีนี้เขาจะยื่นไปเนี่ยคือยื่นไปคือเป็นปมคุณสมบัติ
คุณสมบัติ ใช่
คุณสมบัตินั่นแหละครับ ขัดคุณสมบัติมาตราไหน
ครับ
นะเขาก็จะอธิบายความไปความปรากฏว่ายังไง
ครับ ครับ
ซึ่งกรณีของคุณพิธา
พิธา
เรื่องถือหุ้นสื่อ
ก็มันล้อมาจากรัฐธรรมนูญ98 วงเล็บ 3 ก็อันเดียวกันนี่แหละฮะอันเดียวกันนะครับ
ใช่ใช่ แต่ที่คุณแสวงบุญมีแถลงนะให้ข่าวเนี่ยนะ
ครับ อืม
บอกว่าอาศัยมาตรา 82 แล้วก็จะร้องไปถึงพรปเลือกตั้งนะ
อ่า
ต้องปอปลานะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเลือกตั้ง
ครับครับ อืม
2561 มาตรา 151ผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์
อืม
แล้วก็ในวรรคสองก็เนี่ยในกรณีที่ทำความผิดตามวรรคหนึ่ง
ครับ
นะให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้นั้นคืนเงินอันนี้ว่ากันไป
ครับ ต้องระวังโทษนะรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธินะ
ใช่ใช่
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปี
อ่า
ขั้นต่ำคือ1นะฮะ
อ่า
ไม่มี0 ปีนะฮะ
ใช่อันนั้นคือโทษสูงนะ
โทษสูงนะ
ตัดสิทธิ์ติดคุกอ่ะ
1 ถึง 10 ปีนะฮะ
ตัดสิทธิ์ติดคุกอ่ะ
ปรับ 20,000 ถึง 200,000 และให้สั่งเพิกถอนสิทธิ์ผู้นั้น20 ปี
โอ้โห
มีคนโดนแล้วนะฮะ1หุ้นเนี่ยนะ1หุ้นคุณสุรโชคโดนมาแล้วเนี่ยตัดสิทธิ์ 20 ปีปรับ
ใช่
20,000 แต่โทษจำนี้รอลงอาญา
ศิระเจนจาคะก็โดนมาแล้วนะ
อยู่ระหว่างการดำเนินการแต่ถูกร้อง151 แต่ยังไม่ตัดสิน
คือ ถูกร้องตาม step หมายถึงว่าถูกร้องโดย82ขัดคุณสมบัติ
ใช่
นะ แล้วก็เรียกไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ศาลรัฐธรรมนูญพ้นสภาพความเป็นสส
หมดสภาพความเป็นสส คืออย่างไร
กกต.ก็เลยยื่นเอง
คือจะไปถึง151ได้นะ
ครับ
ต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะ คือคุณสมบัติผิดก่อน ใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณเนี่ยคุณศิระทุกวันนี้ก็ยัง
ครับ ยังต้องสู้อยู่เลยเนี่ยเขาไปแจ้งความที่ กกต.ไปแจ้งความ
ศิระเนี่ยโดนติดโดนตัดอะไรคุณสมบัติพ้นไปแล้ว
ครับ
พ้นสภาพความเป็นสสแล้ว
ครับ
แล้วกกต.ก็กำลังฟ้องดำเนินคดีอาญานะครับที่จะให้ติดคุกอ่ะ
151นี่แหละ
มีคนหนึ่งท่าน คุณหนุ่มรู้จักดี
ใครครับ
โดน ผิดคุณสมบัติ
อืม
มีลักษณะต้องห้าม
อืม
ถือหุ้นสื่อ แล้วก็โดนอาญาด้วย
อ๋อโดนแจ้งความเอาผิดอาญาด้วย
แต่ว่าหลุดในอาญานะ
อ๋อคุณธนาธรอ๋อทีมงานเฉลยให้เลย
แน่นอนนี่นะ นี่คุณรู้ดีอธิบายหน่อย
เอาแบบนี้นะท่านผู้ชมครับแบ่งขวากับแบ่งซ้าย ขวานี่เป็นนะยื่นศาลรัฐธรรมนูญ โปรเซสนี้เอาขวาให้เสร็จก่อนแล้วถึงมาซ้ายท่านผู้ชมดูปีพศนะฮะ
เออ ถูก
เนี่ยคุณศรีสุวรรณไปร้องนะฮะจะว่านั้นว่านี่นะไปบอกว่ายุบสมาคมเขาดูผลงานเขาก่อนนะฮะ
เออ
25 มีนาคม 62 คุณศรีสุวรรณร้องกกต.เนี่ย คุณธนาธรถือหุ้นวีรักมีเดียนะครับขัดจริงหรือไม่กกต.มีมติแจ้งข้อกล่าวหาเพราะไปตรวจสอบดูแล้วนี่ขัดจริงนะฮะก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญยื่นเสร็จ 16 พคนะฮะ เสร็จศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับเสร็จแล้วก็สั่ง นะฮะหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ 16 พคถึง 20 พยนะฮะ 6 เดือนพี่สำราญ
ครับ
6 เดือนนะฮะถึงสั่งนะครับในการ
คือศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลา6 เดือน
6 เดือน
นี่นะ
มีคำวินิจฉัยแล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยตัดสิทธิ์ตั้งแต่วันที่
จำได้ไหมวันที่เดินออกจากสภาวันนั้นน่ะ
ครับแต่ผมดูน่าจะวันที่ผิดนะครับน่าจะต้องเป็น
มีเสียงปรบมือกัน
20 สักอย่างนี่กรกฎาหรือยังไงเนี่ยกรกฎานะฮะเพื่อจะได้รวมเป็น6เดือนใช่ขออภัยนะฮะวันที่ผิดต้องเป็น20กว่ากรกฎานะครับ
กรกฎา
เนี่ยนะฮะคือพอสิ้นสภาพนะจากการถือหุ้นสื่อปุ๊บนะกกต.ก็ อาญาต่อ
ใช่
อันนั้นเดือนปี62นะฮะ
คือศาลรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่พิจารณาคดีอาญานะ
ฮะ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือเรื่องของข้อกฎหมาย
ใช่
คุณสมบัติ
ครับจากปี 62เสร็จปุ๊บปี
คดีอาญาก็เดินหน้าต่อ
63นะฮะเริ่มเลยกกต.ประชุมเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เลยมีมติว่าให้คนไปร้องไปแจ้งความคดีอาญา151ต่อนะฮะมีนาคม 2563 กกต.ก็มีมติในการดำเนินคดีอาญากับนายธนาธรนะครับก็แจ้งความไปที่สน.ทุ่งสองห้องเนี่ยตามพรปนี่เลยเนี่ยมาตรา151เนี่ยที่เราพูดกันเนี่ยนะฮะประกอบกับ42วงเล็บ3ที่พี่สำราญให้ดู
เออ เออ
ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องรวบรวมพยานหลักฐานปุ๊บเสร็จมีความเห็นสั่งฟ้องก็ส่งให้พนักงานอัยการคดีอาญาพิเศษนะฮะ
เออ
หลังจากนั้น พนักงาน อัยการนะครับสำนักงานคดีอาญาพิเศษพิจารณานะมีคำสั่งไม่ฟ้องพี่สำราญ
อ๋อเออ
พอมีคำสั่งไม่ฟ้องเสร็จปุ๊บสำนวนมันจะเด้งกลับมาที่พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็ส่งแจ้งผู้กำกับผู้กำกับบอกเฮ้ยไม่ได้
ตำรวจ ยืนยัน
เราไม่มีสิทธิ์เราต้องส่งหาผบ.ตร.เพื่อให้ผบ.ตร.ทำความเห็นผบ.ตร.จะสั่งฟ้องต่อไหมหรือจะสั่งไม่ฟ้องก็ได้
ผบ.ตร.ยืนยัน
ผบ.ตุ๊กท่านพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ยืนยันกลับไปว่า สั่งฟ้อง
แต่ว่า
พนักงานอัยการคราวนี้เฮ้ยไม่ได้แล้วที่สุดของฉันคืออัยการสูงสุด
ใช่
นี่30 พฤศจิกายน 65 ครับพี่สำราญจาก 63 กี่ปี 63 64 65 นะฮะ2 ปีกว่า
ครับ
อัยการสูงสุดสู้กันยื้อกันไปมาอัยการสูงสุดแถลงนะฮะบอกว่ามีคำสั่งไม่ฟ้อง
2 ปีกว่านะสุดท้ายอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องคดีก็ยุตินะ
ยุติ อ้าวแล้วหลายคนที่กำลังลุ้นกับคุณพิธาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแหละ
คือ ซึ่งก็เป็นไปได้ พูดตรงๆนะถ้าเราพูดกันแบบความรู้สึก
ครับ ครับ
ประสบการณ์เรานะ
ครับ
คดีอาญาของคุณพิธาเนี่ยนะเขาคงไม่กลัวเท่าไหร่
ใช่
แต่เขากลั
เขากลัวไอ้นี่มากกว่า
วซีกคุณสมบัติเขากลัวศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะพี่สำราญแค่สั่งให้หยุดความเป็นสสสิ้นสุดลงแต่ไม่ได้มี สั่งว่าห้ามเล่นการเมือง10 ปี20 ปีเหมือน151ไง เขาก็คิดว่าเอาหน้าอย่างน้อย
สิ้นสุดแต่มันก็ไปต่อไม่ได้ไง มันต้องออกจากสภา
<laughs> เที่ยวนี้ก็ต้องบายบายก่อน
ทีนี้ยังไงต่อจบแค่นี้เหรอ
ก็ จบที่เท่านี้ห้วนๆ
อ๋อ
ทำไงได้ก็หลุดไปแล้วอ่ะพี่สำราญ
อะไรนะ
ก็เขาไม่ได้โดน ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนี่
ดังนั้นเหลือปมแหละครับ
ครับ
เหลือปมว่าคุณพิธาเนี่ยนะสุดท้ายแล้ว นี่จะจบยังไง
ครับ
สุดท้ายแล้วคดีหุ้นไอทีวี
ครับ
ที่คุณพิธานี่ทิ้งไพ่เด็ด
ก็ต้องมาดูกันว่าเรื่องของหุ้นสื่อของคุณพิธาจะเป็นอย่างไรพยานหลักฐานที่จะไปสู้กับกกต.เนี่ยนะมีมากน้อยขนาดไหนก็ต้องติดตามไปดูกันว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะคุณพิธาเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผย เราก็ได้เห็นกลิ่นหรือว่าแนวทางการต่อสู้อยู่เหมือนกันนะพี่สำราญเช่นมีการโอนหุ้นนะจากเดิมที่ตัวเองเป็นผู้ดูแลมรดกเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วก็ถูกโอนไปให้ทายาทโดยชอบนะฮะ
ใช่ อันนี้แหละเป็นการ เขาเรียกว่าทิ้งหมัดเข้ามุมเหรอไหนดูซิ
ไหนดูทิ้งหมัดเข้ามุมหน่อยนะฮะนี่
นี่นะ ทิ้งหมัดเข้ามุมอ้างสู้กระบวนการคืนชีพไอทีวี นี่นะบอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้สู้กับ ธรรมดานะ
เขาสู้กับขบวนการ
สู้กับขบวนการคืนชีพไอทีวีนะ
<laughs> มีขบวนการนะจ้องให้ผมโดนเชือด
Facebook ของคุณพิธาชี้แจงยาวเฟ้อเลยนะ
ครับ
ยาวละเอียดยิบนะแต่สาระสำคัญก็ประมาณนี้แหละ
โอ้โหนี่ขนาดเขาพิมพ์กัน10 หน้านี่พี่สำราญสรุปมาเหลือ4 บรรทัด
ไม่ใช่น้องเขาสรุปมาแต่ยังตกไปเยอะนะแต่ว่าเนี่ยแหละ
<laughs> ไอทีวียุติการออกอากาศ
คือสรุปก็คือเขา บอกไอทีวีหมดสภาพแล้ว
เขาได้หุ้นคุณพ่อก็ถือหุ้นมา เสร็จปุ๊บเนี่ยไอทีวียุติออกอากาศหมดสภาพความเป็นสื่อปุ๊บนะตอนนั้นคุณพ่อก็เสียชีวิตศาลก็เลยแต่งตั้งให้เขาเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกก็ถือหุ้นมาเพราะไอทีวีมันไม่มีสภาพไม่มีมูลค่าทางการตลาดแล้วไอทีวียุติการออกอากาศเขาก็ถือมาเรื่อยๆ
แล้ว ถือมาแล้วก็เขาได้ไปยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ด้วยนะที่เขาถือไอทีวีอะนะ
ใช่ ใช่ ครับ
แต่เขาไม่บอกว่าวันไหนนะแต่คุณหนุ่มก็รู้ว่า ประมาณหลัง2 ปีแล้ว
ก็หลัง2 ปีแล้วจากความเป็นสสนะฮะ
ใช่
ถัดมา
แล้วก็เขาก็มองไปอนาคตปัจจุบันอนาคต
ครับ
บอกว่าตอนนี้นะมันมีข้อพิรุธของขบวนการบางขบวนการ
ครับ
ประชุมเพื่อถือหุ้นแล้วก็พยายาม set up ขึ้นมาว่า ไอทีวีกำลังไอทีวีทำสื่ออยู่ เขาเรียกว่าขบวนการคืนชีพอันนี้แหละเพื่อมาแกล้งเขาใช่หรือไม่
ครับ เพื่อจะทำให้เขาตกม้าตายใช่หรือไม่ ด้วยข้อพิรุธหลายประการที่เกิดขึ้นเป็นเหตุให้ผมตัดสินใจหารือทายาทจึงที่มอบหมายให้ผมถือครองหุ้นไอทีวีซึ่งเป็นมรดกนะของคุณพ่อไว้แทนทายาทคนอื่นผมถือครองหุ้นไอทีวีนะฮะ
ใช่ เขาเขียนอย่างนี้เลยนะ
เขาเขียนอย่างนี้นะฮะ ไว้แทนทายาทคนอื่นจนได้ข้อสรุปร่วมกันว่าให้ผมจัดการแบ่งมรดกไอทีวีให้แก่ทายาทอื่นไปโดยสิ้นเชิงเพื่อป้องกันปัญหาจากกระบวนการฟื้นคืนชีพความเป็นสื่อมวลชนให้กับไอทีวีที่กำลังดำเนินการอยู่
นี่แหละครับโอนเนี่ยนะโอนมั่งขายมั่งเนี่ยตรงนี้ไม่ชัดเจนนะ
เดี๋ยวโอนเดี๋ยวขาย เดี๋ยวให้ผมถือครองเดี๋ยวให้ผมเป็นผู้จัดการมรดก
แล้วก็ แล้วเป็นการเนี่ยโอนอย่างสิ้นเชิงนี้คือสละมรดกไหม ถ้าไม่สละเนี่ยคือแสดงคุณยังถืออยู่อะไรประมาณนี้
คือตอนแรกเนี่ยนะไม่มีการพูดถึงเรื่องมรดกเรื่องเอากฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาเลยนะฮะเราก็ยังมองว่าถือหรือไม่ถืออย่างไรเป็นผู้จัดการอ้าวถัดไป
ใช่ใช่ ดูต่อทีนี้ มันจะเกี่ยวโยงกับข้อกฎหมาย
ฮะแล้วใครเป็นคนปลุกขึ้นมา
ทีนี้นี่ อันนี้เราก็ดูกันเร็วๆเลยนะว่าใคร คุณพิธาน่าจะหมายถึงใคร
ขบวนการนี้
ปลุกผีไอทีวีใครอ่ะคุณหนุ่มเหรอ
ผมจะไปปลุกทำไม
อ้าว
ผมไม่มีอำนาจอะไรในไอทีวีพี่สำราญ
ไอทีวีเป็นของใครเดี๋ยวนี้
ไอทีวีชัดเจนผู้ถือหุ้นใหญ่ก็นี่นะฮะโอ้ทีมงานขึ้นมาเลยนะ
อ่า
<laughs> บมจ. InTouch Holding พี่สำราญ InTouch เมื่อก่อนนี้ก็ชินขอบตอนนี้มาเปลี่ยนชื่อเป็น
อ่า อ่า
InTouch นะฮะ ถ้าเมื่อก่อนนี้ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คุณทักษิณนะแต่ปัจจุบันนี้เขาบอกไม่ใช่แล้ว
เขาอินทัชไง
InTouch นะฮะ
อินทัชก็ AIS ไง แล้วยังไง
ถัดไปอันนี้คือเมื่อกี้ผู้ถือหุ้นใหญ่ใน InTouch แล้วก็พอไปดูใน InTouch อีกทีนะฮะใหญ่สุดตอนนี้ที่ถือก็คือ
ก็
กัฟ
เกาก็คือบริษัทพลังงาน
<laughs> บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่
อ๋อ
Gulf Energy นะฮะนี่นะฮะ 1,300 ล้านหุ้นนะฮะ
แล้วก็เอาของใคร
ก็นั่นไงทีมงานเฉลยมาให้แล้วเรียบร้อยไปแบบเร็วๆคุณสารัตน์
อ๋อ คุณพิธาจะหมายถึงตรงนี้เหรอ
ก็ไม่รู้เพราะต้องมีกระบวนการแต่ถามว่าอินทัชจริงๆเนี่ยก็ใหญ่สุดก็ยังเป็นคุณทักษิณนะ
ไม่รู้
แต่แม้จะยังไม่ได้มีหุ้นไม่ได้มีอะไรอยู่ในนั้นแต่ว่าก็เดิมทีเป็นของคุณทักษิณมาก่อนเนี่ย
คุณ
ขายทิ้งหมดแล้วเหรอ
เขาก็เชื่อว่าคุณทักษิณน่าจะยังมีอยู่ตรงนั้นบ้างแต่ไม่รู้เท่าไหร่
แต่คุณทักษิณคือเพื่อไทยนะ แต่เพื่อไทยก็อยู่ใน8พรรคร่วมนะ
ฮะ ทักษิณเขาคนแดนไกลเขาไม่ยุ่งเพื่อไทยแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้มีลูกเขาดูแล <laughs> อ้าวทีนี้อ้าว
แล้วถ้าเป็นกัฟอ่ะกัฟเขาทำไมเนี่ยถ้าเป็นกัฟทำไมถึงอยากจะให้คุณพิธาล่วงล่ะ
ทำไมอ่ะคุณ
ไม่รู้ก็คุณกัฟก็ทำสัมปทานกับรัฐอยู่โดยตลอดนะพี่สำราญ
พิธา จะไปล้มทุนใหญ่หรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นนโยบายของ
ทุนพลังงานเหรอ
พรรคก้าวไกลเหรอที่จะตัดเรื่องของทุนผูกขาดพลังงานเนี่ยทุนใหญ่เนี่ยเสือนอนกินเนี่ย
อันนั้นก็ว่ากันไป นะ
ไม่รู้นะเราก็
แต่เรามาดูข้อกฎหมายกันกับนักกฎหมายนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
สวนักกฎหมาย เจ้าของฉายาทนายปีศาจ ประพันธ์คูณมี นะ
นี่ใครตั้งให้
นี่พรรคพวกผมเองคุณประพันธ์
ฮะ
คือคุณประพันธ์ในข้องใจ
ตอนแรกโพสต์ Facebook นะให้นักข่าวไปสัมภาษณ์นะโอ้โหลงรายละเอียดมากเลยนะฮะเนี่ยกลายมาเป็นข้องใจเรื่องนี้เลยพี่สำราญ
คือข้องใจทำไม17 ปีแล้วคุณพิธาไม่เห็นทำอะไรกับไอ้มรดกนี้เลยอ่ะจู่ๆแล้วมาทำนี่มันเกิดอะไรขึ้น ในฐานะเป็นผู้จัดการมรดกนะ
ครับ
แล้วก็ต้องดูรายการบัญชีมรดกรายการอื่นๆด้วยนะ
อืม
ว่ายังไม่ได้แบ่งปันด้วยหรือไม่
อ่า
และการสละมรดกนั้นต้องสละทั้งหมดนะ ไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะ
อืม
เพราะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มันบังคับอยู่ไม่เชื่อไปดูมาสองมาตราเนี่ย
อืม อ่ะไปดู หนึ่งทีแรกคุณพิธาคุณประพันธ์ก็บอกคุณพิธาจะใช้สูตร1615เรื่องของการสละมรดกแล้วก็กลับคืนไปเป็นของเจ้าของเดิมแต่คราวนี้แกก็เลยบอกว่าดู1612ด้วย
เอา
มีเอกสารไหมมีหนังสือมอบไว้หรือเปล่า อย่ามาทำย้อนหลังนะเดี๋ยวกลายเป็นเหมือนคุณธนาธรนะตกม้าตาย
เนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ท่านผู้ชมนะเอาไปเปิดดูแต่เราก็ไม่เคยอ่านเลยในกฎหมายประเภทนี้นะ
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นสละมรดกต้องสละทั้งหมดนะอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
อืม อืมครับอ่ะต่อไป
ดูต่อ นะเราไม่รู้ว่าคุณพิธาทำแค่ไหนนะ
ครับ
แล้วยังไงต่อ
นี่
นี่นะ
เพิ่มเติมอีก
ส่วนเรื่องของ ที่เขาต่อสู้คืนชีพนี่
ประเด็น ครับ
คุณประพันธ์ก็พูดทำนองว่า บริษัทเนี่ยเขาก็ต้องต่อสู้รักษาสิทธิ์ใบอนุญาต ใบประกอบ
คือเขามีรายงานจากเขาเรียกว่ารายงานผู้ถือหุ้นน่ะ
ใช่
ได้เห็นถึงความพยายามในระหว่างปี 60 61 62 ของผู้ถือหุ้นว่าจะทำยังไงให้บริษัทมีรายได้มีลายเส้นมีบริษัทมีโน้ตฮาวของการเป็นไอทีวีอยู่จะไปเช่าสถานีโทรทัศน์ไหมหรือจะไปร่วมทุนไหมหรือจะไปอะไรต่างๆหรือเปล่าให้เห็นว่าเขามีความพยายามเขาไม่ได้ตายแล้วอย่างที่คุณพิธาบอกนี่
ครับ ดูต่อเดี๋ยวให้เวลาไม่ทันแล้ว
ถัดไปนะฮะ
ความเห็นของคุณสมชัยศรีสุริยากรนะ
ครับ
วันนี้ลาออกจากพรรคเสรีรวมไทยแล้วนะ
จะไปเป็นนักวิชาการแล้วจะไปเป็นอาจารย์
จะไปลุ้นเป็นสสรนะ
อ๋อ
การขายหุ้นหลังสมัคร
ครับ
ไม่น่าจะเกิดประโยชน์กับรูปคดีเพราะผิดก็ยังคงผิดหากไม่พ้นผิดก็คือไม่ผิด
อืม
แต่การขายทำให้คล้ายว่า ยอมรับว่าน่าจะผิด คล้ายๆร้อนตัว
อืมอ๋อ
เลยขายทิ้ง
อ่า
คือคุณสมชัยตอนนั้นอาจารย์สมชัยพูดก่อนที่ข้อมูลจะเติมนะ
ครับ
คล้ายๆตอนนั้นลือกันว่าขายนะแต่ตอนหลังคุณพิธาบอกว่าโอน
ใช่ใช่ โอน
ดูความเห็นคนอื่นนิดหนึ่ง
ครับ เหมือนเดิมอันนี้นะ
อันนี้
อันนี้ล่าสุดอันนี้ล่าสุดใช่ไหม
นี่ ล่าสุดที่ว่านี่แหละครับ
กกต.ไม่รับ
พอเกมนี่มันออกมาที่ใช้มาตรา82กับ151นะ
ครับ
อาจารย์สมชัยสรุปแล้วเนี่ยบอกว่า ถึงแม้เขาไม่รับของสามนักร้อง
อ่า
แต่กกต.เดินเองนะ
อ่า
ส
หนักกว่าเดิม
รุปว่า
หนักกว่าเดิมครับ
หนักกว่าเดิม
<laughs>
มุมมองอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะจริงไม่จริงไม่รู้
เออ อืม นักกฎหมายอีกท่านหนึ่งนะฮะกฎหมายมหาชนดร.ณัฐวุฒิวงศ์เนียมนะครับการโอนหุ้นกี่ทอดก็ตามไม่สามารถทำให้ผลผิดพยานเอกสารที่จัดทำขึ้นมามีน้ำหนักน้อยเพราะหากถือครองในฐานะผู้จัดการมรดกจริงระยะเวลากว่า 17 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันผิดวิสัยของผู้จัดการมรดกที่จะต้องแบ่งปันให้แก่ทายาทหากไม่ถูกจับได้ว่าซุกหุ้นสื่อแล้วคุณจะโอนไปเพื่ออะไร
ครับ โอเค
นี
ต่อ่ไป
แต่ท่านนี้เนี่ยนะฮะนี่นะฮะ
อันนี้ก็เราคุณหนุ่มอธิบายไปแล้ว
ครับ
นะเรื่องความพยายามในการ
พยายามจะฟื้น
จะฟื้นนะเอาเราข้ามไปก่อนตรงนี้
ครับ
คุณชำนาญจันเลืองนะอันนี้ ตอนโน้นนะตอนที่คุณพิธาบอกว่าโอนหุ้น
ครับ
นะบอกว่าฟันธงไปเลยเขียนแปะติดไว้ข้างฝาได้เลยว่า กกต.ยกคำร้องคดีหุ้นทีวีของพิธา นี่ในผู้พิพากษาเก่าน่าจะมีแหล่งข่าวก็ได้นะนี่
ครับ
สองคุณพิธาผ่านการโหวตในการประชุมเลือกนายกด้วยคะแนนมากกว่า376เสียง
โอ้โห
ฟันธงเลยนะ
นี่ดอมส้มนี่ดีใจวิดวิวกันใหญ่เลยนะฮะ
เมื่อก่อนเป็นกรรมการบริหารพรรคนะโดนยุบพรรคก็ อนาคตใหม่ท่านก็มาเป็นคณะก้าวหน้าด้วย7
ครับ
มิถุนาความเห็นต่อไปใครฮะ
นี่ท่านนี้นะฮะ
จริงๆมี
ท่านอดีตผู้พิพากษาท่านชูชาติศรีแสง นี่
ว่าไง
นะฮะ
โดยสรุป
ก็โดยสรุปก็เหมือนกันคล้ายๆกันก็คือว่าเดี๋ยวกกต.เนี่ยยื่นเองได้นะ สามคำร้องที่ถูกยกไปอย่าเพิ่งไปเสียอกเสียใจเพราะที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวกกต.ก็สามารถที่จะยื่นเองได้
โอเคต่อไป
นะครับให้สสนะเข้าชื่อก็สามารถยื่นได้นะครับ
ฮะต่อไป นี่แหละครับ สรุปแล้วนี่ก็ ตอนนี้เขาบอกว่า คุณพิธากกต.จะรับรองไปก่อน
ครับ
เพราะดูไทม์ไลน์แล้วมันไม่ทัน
ใช่
ก็รับรองความเป็นสสไว้ก่อน
ประมาณ ครับ
รับรองก่อนสอยทีหลัง
รับรองก่อนสอยทีหลังยังไงก็ต้องรับรองเพราะไม่งั้นองค์ประกอบความผิดมันยังไม่สมบูรณ์เพราะยังไม่ได้
ใช่ใช่
รับรองสส
ทีนี้
ครับ
เกมการเมืองอย่างนี้ต่อไปจะเป็นยังไงคุณหนุ่ม
อ้าว
ตอนนี้ก็เนี่ยฝั่งหนึ่งก็ 312อีกฝั่งหนึ่งก็ 188นะฮะ
ครับ ครับ
รวมแล้วก็ 500ถ้าฝั่ง312เสียง
ครับ
จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้หรือโหวต
ไปไม่ถึง376
ไปไม่ถึง376สักทีแล้วยังไงอะทีนี้ คุณจะให้บ้านเมืองเดินยังไง
ก็ไปไม่ได้พลเอกประยุทธ์ก็รักษาการไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ไม่เด็ดขาดทำอะไรก็ไม่ได้ไงเพราะว่า
ก็ได้นะ
สู้อำนาจเต็มไม่ได้พี่สำราญ ยังไงก็ต้องมีรัฐบาลให้ได้ ถ้า312ยังไปไม่ได้เปลี่ยนขั้วดีไหม
เนี่ย
มี
188 นะ
บางพรรคเอามารวมฝั่งนี้ได้ไหม
คือมีทางเดียวพูดกันตรงๆเลยนะ
เพื่อให้เป็นเสียง ข้างมากเกิน250 เนี่ย
คือพูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะ
ครับ
คือถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลรวมทั้งอีก 6-7 พรรคไปไม่ได้นะ
ครับ
เพื่อไทยก็ คงต้องยอม
เสียสละตัวเอง
เสียสละตัวเอง
ยอมให้ถูกกลด่านิดหน่อย
ยอมให้ถูกกลด่าเพื่อมาสร้างผลงาน
คุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้เป็นนายกแล้วเพราะคุณแม่ก็บอกแล้วว่าอย่าเป็น
ย้ายขั้วสลับข้าง
เพราะไม่งั้นในการเมืองมันจะร้อนแรงมาก
มาอยู่กับฝั่งอนุรักษ์นิยม ถ้าโชคดีคุณเศรษฐาได้เป็นนายกเพราะอุ๊งอิ๊งไม่เอาใช่ไหม
พวกอุ๊งอิ๊งไม่เอา
หรือไม่เพื่อไทยก็ยอมกลืนเลือด ครั้งใหญ่ เสียสละเพื่อบ้านเมือง
ให้ลุงป้อมขึ้น
ให้ลุงป้อมขึ้น
โอ้โห
หรือ
ลุงป้อมอาจจะไม่ไหวไม่เอาไม่ไหว
ลุงป้อมบอก ลุงป้อมไม่ไหวก็เอาคุณอนุทินมา
เอาหนูมาแล้วกัน
หนูบอกอย่ากันนั้นเลยเอาลุงตู่ต่อไปสักนิดเถอะ
อุ้ย
<laughs> อันนี้เราไม่รู้
โอ้โห
แต่โอกาสเขาบอกว่า
ด้อมส้มจะไม่เต็มถนนเลยเหรอ
แต่เขาบอกว่า ลุงป้อมก็มีโอกาส มันพอเป็นไปได้ไหมอ่ะ
เพราะเพื่อไทยเนี่ยยังไงลุงป้อมน่าจะดีกว่าถ้าต้องไปเอาลุงตู่เลยเนี่ยโอ้โหมันทำร้ายจิตใจ
แต่เดี๋ยวนี้จะต้องจบลงก่อนตรงที่ว่า มันต้อง
ให้คุณพิธานี่แสดงบทบาทให้เต็มที่ก่อน
ประธานสภาต้องเป็นของเพื่อไทยนะ
อ๋อ
แล้วก็เพื่อไทยก็ต้องหนุนคุณพิธาจนได้รับการโหวตเป็นนายก
ครับ
ไม่ได้รับการโหวต นายก
ก็ต้องโหวตนายก
แต่ว่าไม่ผ่านเพราะว่าถึงนาทีนี้ฟันธงว่าสวยังไม่เอา
ไม่ผ่าน ครับ วันนี้สำคัญนะฮะ ถ้าวันนี้สำคัญเปลี่ยนเป็นยังไงวันนี้ถึงจะสำคัญถัดมา
ใช่ใช่
นะฮะ
อันนี้อาจจะวันวอเวลานอนอาจจะเลื่อนนิดหน่อยนะ
อาจจะเลื่อนนิดหน่อยบวกลบนะแต่ว่าเราให้เห็นกรอบหน่อยเพราะนี่มาจากอาจารย์วิษณุนะครับ
อาจจะเร็วขึ้นเล็กน้อย ดังนั้นก็ต้องฟันธงว่ายังไงนี่เกมพลิก
เกมพลิกแน่นอน
ไม่รู้จะพลิกยังไงแหละ
ถึงแม้คุณพิธาจะไม่โดนหุ้นสื่อแต่โอกาสที่จะผ่าน376ได้นี่ยากมาก
ใช่ใช่นะ
เพราะว่าสวเจอมาตรา112เข้าไปเดี๋ยวไปเจอเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกโอ้โห
ยิ่งถ้าเรื่องค้างอยู่นะ
ครับ
ที่กกต.สบอกว่าคุณสมบัติไม่แน่นอน นโยบายของคุณก็ผมกลัวเหลือเกิน112เรื่องภาคใต้
ครับ ครับ
เหล่านี้เหล่านั้นเป็นต้นนะ อันนี้ก็คือภาพรวมๆที่เรา รวบรวมมาให้เห็นกันในวันนี้นะครับ